สวัสดีครับ ขึ้นชื่อว่าอุบัติเหตุย่อมไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัว แต่ถ้าพลั้งพลาดเกิดขึ้นมาแล้ว เราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการปลอดภัยไปด้วยกัน ในวันนี้เราก็ได้มีการหยิบยก Case Study ที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร มีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้น เชิญรับชมได้เลยครับ เคสดังกล่าวเกิดขึ้นกับลูกจ้างของบริษัทรีดยืดเหล็กแห่งหนึ่ง ขณะที่พนักงานกำลังทำงานรีดยืดเหล็ก ได้เกิดเครื่องจักรขัดข้อง เนื่องจากมีชิ้นงานติดค้างภายในเครื่อง พนักงานคนดังกล่าวจึงได้ปีนขึ้นไปอยู่บนเครื่องจักรเพื่อทำการปิดสวิตช์ซึ่งอยู่บริเวณผนังด้านข้าง และนำชิ้นงานที่ติดในเครื่องจักรออก หลังจากนั้น พนักงานคนเดิมได้ก้าวขาข้ามเครื่องจักรเพื่อเอื้อมมือไปเปิดสวิตช์แต่ดันเกิดก้าวพลาด ขาตกลงไปในเครื่องจักรซึ่งกำลังทำงานอยู่ทำให้เครื่องจักรหนีบขาข้างขวาแตกละเอียด จากการตรวจสอบ พบว่าด้านบนเครื่องรีดยืดเหล็กซึ่งมีส่วนที่หมุนได้ คือเฟืองขับและสายพาน ไม่มีวัสดุปิดคลุม ส่วนที่หมุนได้ และส่วนส่งถ่ายกำลังให้มิดชิด รวมทั้งไม่มีระบบป้องกันอันตรายอื่นในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น ปุ่มหยุดเครื่องจักรฉุกเฉินแบบอัตโนมัติ หรือหยุดด้วยมือ จาก Case Study เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะมีวิธีป้องกันอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีก ด้านวิศวกรรม จะต้องมีการจัดทำตะแกรงหรือที่ข้อปิดคลุมส่วนที่หมุนได้ และส่วนส่งถ่ายกำลังให้มิดชิด จัดให้มีระบบป้องกันอันตรายอื่นที่เหมาะสมกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น ปุ่มหยุดเครื่องจักรฉุกเฉินแบบอัตโนมัติ หรือหยุดด้วยมือ ปรับปรุงตำแหน่งของสวิตช์ให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมและมีความปลอดภัยในการใช้งาน จัดให้มีวิศวกรเป็นผู้รับรองการออกแบบ การประกอบ การติดตั้ง การซ่อมแซม และการใช้งานเครื่องจักร ด้านการบริหารจัดการ จะต้องจัดให้มีการวิเคราะห์และประเมินความเสี่ยงจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานทุกขั้นตอน จัดให้มีคู่มือและข้อบังคับว่าด้วยความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องจักร จัดให้มีขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องจักร แยกระหว่างการควบคุมเครื่องจักรกับการซ่อมเครื่องจักร กำหนดผู้รับผิดชอบที่มีความชำนาญเท่านั้นในการทำงานแก้ไขหรือซ่อมแซมเครื่องจักร ผู้ควบคุมงาน หัวหน้างาน หรือจป.จะต้องทำหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลอย่างเข้มงวด สุดท้ายครับในเรื่องของด้านการอบรม จะต้องมีการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยให้กับลูกจ้างจนเข้าใจก่อนการปฏิบัติงาน จัดให้มีการอบรมตามคู่มือและวิธีปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย และมีการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกรณีศึกษานี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการนำไปปรับใช้เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุจากการทำงานให้ลดน้อยลงนะครับ ในครั้งถัดไปเราจะหยิบยก Case Study ไหนที่น่าสนใจมาให้ทุกท่านได้รับชมอีก รอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ